สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้พบกันในหัวข้ออัปเดตข่าวสารสำคัญประจำสัปดาห์นี้ แล้วก็ในส่วนของกราฟคริปโตวันนี้จะมาพูดถึงในส่วนของตัวเลขของตัว ADA นะว่ามีมุมมองไอเดียในการเทรดอย่างไรรวมถึงสถานการณ์คลื่นคร่าวๆด้วยครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้หรือว่าคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในส่วนของตัวราคา ADA ในที่เราคุยกันในรอบก่อน ราคาก็ค่อนข้างเคลื่อนที่เป็นไปตามแผนที่ให้ไว้อยู่นะครับ เพราะที่เราคุยกันในสัปดาห์ที่แล้ว ตัว ADA ในน่าจะสองสามสัปดาห์ก่อน ราคาก็มาทดสอบโซนแนวต้านที่ให้ไว้นะครับเนี่ยแล้วก็มีการย่อหรือพักตัวลงมาในโซนแนวรับนะครับผมก็ได้บอกว่าเออตรงนี้มันมีโอกาสที่อาจจะลุ้นดีดได้สักรอบหนึ่งราคาก็ลงมาจนถึงโซนสีน้ำตาลแนวรับระยะกลางนะครับหรือแนวรับถัดไปเนี่ยแล้วก็จะดีดขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์นะตรงชุดเนี้ยก็ตีซะอาจจะพี่ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ตัดการเข้าของแท่งเทียนกับตัวไปก็ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ครับก็คือได้ดีชุดนี้แล้วก็ราคาก็ร่วงลงมาค่อนข้างแรงเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาอัปเดตตัว ADA กันต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะเริ่มต้นลงทุนคริปโตหรือว่าทองคำด้วยตัวเองก็สามารถกดตรงคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของรายละเอียดเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของตัวตัวช่องทางการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยอัปเดตแผนคริปโตหรือว่าทองคำในกลุ่มเพิ่มเติมแล้วก็สามารถทักมาที่อ่า ไลน์ แอดตรงนี้ได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับทางแอดมินดูนะครับ จะได้มาเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำด้วยตัวเองแล้วว่าน่าสนใจอยากจะเข้ามาลงทุนหรือเก็งกำไร ก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้ อันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทาง โบรกเกอร์ Exness นะครับ ข้อดีของเขาก็คือฝากถอนค่อนข้างไวนะไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีเงินเข้าเข้าหัวและเร็วช้าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟรีค่า swap เวลาถือครองข้ามวันนะครับปกติเราถือครองสินค้าข้ามวันเนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียม ซึ่งตรงเนี้ยทาง Exness จะฟรีให้นะครับสำหรับตัวฟรีค่า swap ถือทองคำ Bitcoin Run Trend ได้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นข้อดีข้อหนึ่งก็คือตัวระบบป้องกัน stop out ตัวนี้พอร์ตจะสามารถติดลบได้แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นการป้องกันเวลาเราเจอ slippage หรือเวลาเจอกราฟช่วงมีข่าวแรงๆนะครับ พอร์ตจะสามารถติดลบได้แป๊บหนึ่ง ใครที่สนใจอยากลองใช้ก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับทีนี้กลับมาดูข่าวของสัปดาห์นี้ ผ่านมาแล้ว สองถึงสาม วันนะครับ สองถึงสาม วันก็คือเมื่อวันจันทร์เป็นวันหยุดด้วยนะครับ ก็เป็นวันหยุดแรงงานของอเมริกา ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจก็มี พี เอ็ม ไอ ของจีนนะครับ ก็เติบโตขึ้นนะครับ ถ้าตัวเลขนี้ไปในเชิงบวกมากๆเนี่ย มันก็อาจจะชะลอการลดดอกเบี้ยได้นะครับ แต่ทีนี้นั้นต้องมาตามดูตัวเลขอื่นประกอบด้วยนะครับ แล้วก็โอเคไม่มีอะไรละมาวันอังคารเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็จะมีตัวเลขในส่วนของ ซี บี ไอ Switch อ่ะตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะเป็นตัวเลขไฮไลท์ของเมื่อวานนะครับ พี เอ็ม ไอ ภาคการจัดซื้อภาคการผลิตของอเมริกานะออกมาน้อยกว่าคาดนิดหน่อยนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า คาดการณ์ สี่สิบแปด ก็ต่ำคาด แล้วก็ตัวรายงานภาคการค้าจ่ายการก่อสร้างก็ติดลบนะครับ รวมถึง พี เอ็ม ไอ ภาคสถาบันก็ออกมาน้อยกว่าคาดนะครับ ถ้าทรงแบบนี้นะครับ ก็อาจจะหนุนสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ อย่างทองคำหรือว่าคริปโตในระยะกลางได้ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยออกมาแย่กว่าคาด เพราะว่าตัวเลขนี้ส่งแววถึงเศรษฐกิจมีแนวโน้มชะลอตัวนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่อาจจะลดดอกเบี้ยได้นะครับทีนี้มาดูของวันนี้วันวันพุธนะครับ มีอะไรบ้าง คืนนี้ของวันพุธนะครับ ก็หลักๆน่าจะเป็นตัวเลข job rate นะครับ ประมาณสามทุ่มนะครับ ตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่นะครับ อันนี้ตัวเลขนี้จะสื่อก็คือถ้าตัวเลขนี้มากแปลว่าเศรษฐกิจอ่าไม่ดีนะครับ ตัวเลขนี้ควรคล้ายๆกับตัว non farm ก็คือไม่ควรเยอะ คาดการณ์ครั้งก่อนอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งแปดสี่ ครั้งนี้อยู่ที่ แปดจุดศูนย์เก้า นะก็คือคาดการณ์ว่าตำแหน่งงานว่างเปิดใหม่จะน้อยลงกว่าครั้งก่อนนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัวการวิเคราะห์ตัวเลขเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ถนัดนักนะครับ อาจจะดูถนัดเรื่องของกราฟที่เป็น in the wave อะไรมากกว่า แต่นี้ผมเอามานำเสนอเพื่อเป็นข้อมูลไว้ประกอบการตัดสินใจจะได้รู้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรบ้างที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็เราจะเจอตัวเลขอะไรต่อไปสำหรับใครที่ชอบเล่นในช่วงของข่าวนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาไปเปิดดูนะครับ ในส่วนของวันพฤหัสก็คือพรุ่งนี้นะครับ มีตัวเลขอะไรบ้างที่น่าสนใจ ก็ประมาณทุ่มครึ่งทุ่มสิบห้านะครับ ก็มีตัวเลขที่น่าสนใจแล้วก็คือตัวเลขของการจ้างงานภาคการเกษตร เอ ดี พี นะครับ คาดการณ์อยู่ที่ หนึ่งสามหก ครั้งก่อนอยู่ที่ หนึ่งสองสอง เค ซึ่งคาดการณ์เพิ่มขึ้นนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นจากครั้งก่อนก็พอสมควรเลย เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขนี้ออกมาดีนะครับ ก็แปลว่าเศรษฐกิจอาจจะ ฟื้นตัวช้าลงนะครับแล้วก็รวมถึงตัวเลขของการยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกซึ่งไม่มีตัวเลขคาดการณ์นะครั้งก่อนที่สองสามหนึ่ง นะครับสองสามหนึ่งถ้าตัวเลขนี้ออกมาใกล้เคียงกับครั้งก่อนหรือมากกว่า ก็อาจจะหนุนสินทรัพย์เสี่ยงนะครับเพราะตัวเลขนี้ยิ่งมากแปลว่าเศรษฐกิจแย่นะครับแปลว่ามีโอกาสลดดอกเบี้ย ทองกับคริปโตมีโอกาสขึ้น นะครับแต่ถ้าออกมา น้อยกว่าสองสามหนึ่งพอสมควรเลยนะครับก็หนุน ให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่างทองคำหรือคริปโตมีโอกาสย่อหรือพักตัวลงได้ อาจจะไม่ได้กดดันเรื่องของเฟดในการลดดอกเบี้ย ที่จะประชุมน่าจะเป็นเดือนนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มีตัว พี เอ็ม ไอ อีกตัวหนึ่งนะครับประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้า ฝ่ายการจัดซื้อนะครับตัวเลขอยู่ที่คาดการณ์ครั้งก่อนอยู่ที่ อ่าห้าสิบห้าคาดการณ์รอบนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสอง ก็คือโตขึ้นเล็กน้อย ถ้าออกมาใกล้เคียงกับของเมื่อวันก่อนก็คือน้อยกว่าคาด มันก็จะไปขัดกับตัวเลขของ การจ้างงานครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากให้ทองคำหรือคริปโตย่อตัวลงก่อนเนี่ย ต้องให้ตัวเลขนี้ออกมาแย่นะครับแล้วก็ตัวเลขเลขนี้ออกมาสูงนะครับ อ่าประมาณนี้ แล้วก็มีตัวสามทุ่มนะครับเป็น พี เอ็ม ไอ ตัวหนึ่งนะครับอันนั้นเป็นภาค ฝ่ายการจัดซื้อภาคบริการอันนี้เป็น จากสถาบันนะครับ สถาบันก็อาจจะเป็นพวกกองทุนนะครับเป็นธนาคารอะไรแบบนี้นะครับ คาดการณ์นะครับ ตัวเลขของการผลิตก็คือ ห้าสิบจุดเก้า แล้วก็ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ อันนี้คือคาดการณ์น้อยกว่าครั้งก่อนนะ ถ้าออกมาล้อไปตามกันก็คือออกมาแย่เหมือนกันนะครับแย่เหมือนกันแล้วตัวเลขอันนั้นออกมาสูงเนี่ยการจ้างงานเนี่ย ทองคำกับคริปโตมีโอกาสย่อหรือพักตัวลงต่อแต่ถ้าเกิดออกมาขัดขัดกันก็อาจจะ sideway หรือ ต้องมาดูในส่วนของเนื้อหาไส้ในอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ถ้าออกมาตัวนี้เลขนี้ก็คือแย่นะครับก็อาจจะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย rebound ขึ้นต่อตัวเลขนี้ก็แย่เนี่ยขึ้นต่อแน่ๆนะครับสองตัวเลขนี้น่าจะเป็นตัวหลักนะครับตัวเลขของการจ้างงานก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นไฮไลท์ของสัปดาห์นี้ก็จะอยู่ที่วันพฤหัสก็คือพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่หกโมง สิบห้าเป็นต้นไปจนถึงสามทุ่มนะเป็นช่วงข่าวสำคัญ นะครับ ทีนี้ ของวันศุกร์มีอะไรบ้าง วันศุกร์ ก็มีตัวเลขของการจ้างงานภาคการเกษตรนะครับอีกตัวหนึ่งที่ต้องติดตามก็คือหนึ่งหกสี่ คาดการณ์สูงขึ้นนะ เทียบกับครั้งก่อนที่หนึ่งหนึ่งสี่เพราะนั้นตัวเลขนี้น่าจะมีผลกับตลาดพอสมควรเพราะว่า มีแก็ปส่วนต่างครั้งก่อนค่อนข้างเยอะคาดการณ์เนี่ย มีมากขึ้นนะครับการจ้างงานนอกนอกภาคการเกษตรตัวเลขนี้ ยิ่งเยอะแปลว่า เศรษฐกิจดีนะครับจะจะไม่เหมือนกับตัวเลขของการว่างงานนะครับเพราะความหมายของอันนี้คือเศรษฐกิจโตเพราะว่าอันนี้แปลว่าถ้าออกมาใกล้เคียงกับครั้งก่อนนี่สินทรัพย์เสี่ยงนี่มีโอกาสที่ขึ้นต่อแรงๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าออกมาใกล้เคียงตรงนี้หรือดีมากๆเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะย่อหรือพักตัวต่อสำหรับทองคำแล้วก็คริปโตนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไปดูกราฟของ ADA กัน ADA เราคุยกันว่าเรามี target ในการลงก็คือใกล้ๆโซนนี้ถูกไหมฮะนี่เป็นโซนที่เรา mark ไว้ เดี๋ยวผมลบอันเก่า ซึ่งตอนนี้มันก็ยังค่อยๆซึมลงอยู่นะครับ ในภาพของ time frame month ของ ADA ซึ่งเรามอง target ในการลงก็คือเรามองว่าตรงนี้อาจจะลงในรูปแบบของ zigzag คืออะไรครับ ก็คือตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่หนึ่งนะครับ rebound segment ที่สองลง segment ที่สามอยู่ ซึ่งตอนนี้ถ้าเรามองคร่าวๆตอนนี้ segment ที่หนึ่ง rebound segment ที่สองลง segment ที่สามเนี่ย target ในการลงเนี่ยยังไม่ถึง หกจุดแปด นะ ถ้า <coughs> โทษครับ ถ้าอยู่ดีเหนือ ศูนย์จุดสองห้าหนึ่ง ได้ไม่หลุดโซนนี้ ก็มีลุ้นที่อาจจะเป็นโครงสร้างชุดเดียวกันที่อาจจะยังไม่จบนะครับ หรืออาจจะเป็นการบ่งบอกว่าขาลงอ่อนแรงก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นซิกแซกที่ดีเนี่ยผมมองว่าควรถึงตรงนี้ แต่ถ้าไม่ถึงถ้าตรงนี้เป็นชุดของขาขึ้น แล้วไม่ได้หลุดตรงนี้ระวังเป็น target zigzag ถ้าเป็นในรูปแบบของ target zigzag effect ของการ rebound ชุดถัดมาเนี่ยจะขึ้นกลับไปอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชุดนี้ เพราะฉะนั้น ADA ถ้าไม่หลุด ศูนย์จุดสองห้าหกหนึ่ง และมีจุดกลับตัวผมมองว่าน่าสนใจสำหรับใครที่ชอบเล่นเอฟเฟกของ Elliott Wave ก็คือโท target มีลุ้นไม่หลุดก็คืออย่างน้อยก็ไม่ต้องหวังถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าชุดนี้หรอกหวังแค่ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็น่าจะพอสมควรแล้วนะครับของชุดนี้ เพราะนั้นตามดูต่อ เพราะนั้นสิ่งที่จะรู้ไม่รู้ก็คือโครงสร้างด้านในนะครับในส่วนของตัว ADA เนี่ยโครงสร้างด้านในเราตามไปฝั่งของโครงสร้าง sideway ใช่ไหมเรามองว่าตรงนี้คือขา A ตรงนี้คือขา B ตรงนี้อาจจะเป็นขา C ซึ่งขา C เนี่ยยังไม่รู้ว่าจบหรือไม่จบนะครับ อันนี้คือไอเดียที่หนึ่งถ้าจบก็คือเตรียมขึ้นอาจจะเป็นขา D หรือขึ้น cycle ใหม่ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในภาพใหญ่นะครับ หรือโครงสร้างของอีกเคสหนึ่งของเคสสีฟ้าที่ไม่จบก็คือตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับขา A เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็น A วงเล็บอ่า rebound B วงเล็บนะครับ แล้วก็กำลังลงขา C วงเล็บซึ่งเป็น segment ในดีกรีที่ใหญ่กว่าประมาณนี้ ทีนี้สิ่งที่เรามาโฟกัสเดี๋ยวผมมาโฟกัสชุดนี้ก่อน ในส่วนของชุดนี้เราเห็นราคามีการแยก segment ที่ประมาณชุดนี้ ก็คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่งศูนย์หก นะครับเราไปดูโครงสร้างด้านในว่าไอ้ตรงเนี้ยมาลงมาขาแรกเนี่ยลงมาค่อนข้างมั่นใจก็คือขายแบบหนีลงมาเลยแต่ตรงเนี้ยค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงนะครับแปลว่าแรงซื้ออะไรแรงขายเริ่มเหมือนค่อยๆเบาบางลงเพราะนั้นระวังนะครับมีโอกาสที่อาจจะลุ้นดีดสักรอบหนึ่งนะครับในเชิงจิตวิทยานะทีนี้ในส่วนของโครงสร้างถัดมาเราไปดู time frame week ครับเรา drop มาดู time frame week นะครับเทียบโครงสร้างของไซส์ราคาอ่าก้อนนี้นะครับอันนี้คือหนึ่ง segment ก้อนเนี้ยใช้เวลาประมาณนี้ชุดเนี้ยไซส์เริ่มมีความใหญ่แล้วนะไซส์เริ่มมีความใหญ่ระวังถ้าไม่หลุด low มีโอกาสจบอาจจะไม่ได้มาถึงตรงนี้ก็ได้อันนี้คือข้อควรระวังนะแต่เราค่อยๆตามชุดนี้ก่อนตรงนี้คือขา A หรือหนึ่งใช่ไหมตรงนี้คือขาสองหรือ B ตรงนี้คือขาสามหรือ C ตรงเนี้ยขาสามหรือ C เนี่ยผมเขียนเพิ่มเติมเราเห็นราคามีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment ตรงนี้กำลังทำ segment ที่สี่อยู่นะครับก็ถ้าเป็นเคสของ diagonal หนึ่ง rebound สองลงสาม สี่ ห้าอาจจะใกล้ๆ low นี้หรือใกล้เคียงนะครับแต่ถ้าจะให้ถึง target ของภาพของ zigzag จริงๆที่ที่เลย target ของ target ของ target มาถึงโซนสีชมพูตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็น poly wave ก็คืออันนี้อาจจะเป็นขา A แล้วตัวนี้จะเป็นขา B นะครับจะเป็นเคสแบบนี้ก็คือ A B แล้วลง C อันนี้มีโอกาสถึงแน่เพราะฉะนั้นถ้าหลุด low นี้เมื่อไหร่นะครับไอหัวหัวที่เป็นจุดสามเนี่ย ศูนย์จุดสองเจ็ดสี่แปด ให้ระวังเคสที่เป็นการลงแรงๆของเคสสีชมพูที่เป็น เอ บี ซี ชุดนี้ด้วยแต่ถ้าเป็น diagonal ก็ลงไม่เยอะนะอาจจะมาใกล้ๆกับ low นี้แล้วดีดนะครับอาจจะแค่แย่ low แล้วดีดเลยนะครับขอบเขตจะต่างกันตรงนี้เพราะนั้นก็มาตามขา C ชุดนี้ต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา drop ดูโครงสร้างด้านในนิดนึงตอนนี้เห็นราคาแล้วมีโครงสร้างราคาก็คือหนึ่ง segment สอง segment สาม segment ตรงนี้อยู่ใน segment ที่สี่อ่ะไปดู segment ที่สี่ที่ลง segment ที่ห้ามีโอกาสจบไหมถ้าชุดนี้จบข้อดีของเราไล่ชุดนี้จบก็คือถ้าตรงนี้มันจบขาห้าหรือเกิดการ failure เนี่ยก็ลุ้นดีดนะครับแล้วก็ถ้าชุดนี้จบโครงสร้างของภาพขาลงที่ที่ต้องระวังคือถ้ามันเป็นแค่ poly B ลง C เนี่ยแต่น้อยชุดนี้ถ้าจบ loop ของ cycle ขาแรกอาจจะมีการดีดของขาสองแล้วก็ลงขาสามเพราะฉะนั้นถ้าดูทรงตรงนี้ภาพระยะกลางขาลงยังได้เปรียบภาพระยะสั้นยังลุ้นดีดหรือ rebound ต่อได้เพราะนั้นเดี๋ยวตาม segment ที่สี่ลง segment ที่ห้าก่อนก็ได้นะครับส่วนภาพที่จบผมมองว่าภาพใหญ่ควรจะมาเบรกตรงนี้ก่อนแต่ในภาพระยะสั้นเดี๋ยวมาดูว่าว่ายังไงครับที่ที่มีโอกาสจบเพราะว่าตอนนี้สัญญาณยังไม่ดีอย่างน้อยก็ต้องยืนเหนือ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์หนึ่งสี่ อันนี้คือภาพของ week เลยลองไปดู time frame day ครับ ทีนี้เรามาตามดู segment ที่ห้านะว่ามีโอกาสจบไม่จบ อันนี้คือ segment ที่หนึ่ง นะ เปลี่ยนสีก่อน ตรงนี้คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่เนี่ยกำลังลง segment ที่ห้า หรืออาจจะเป็น poly wave ถ้าเป็น poly นี่อันตรายนะ target zone ตรงนี้มาได้แน่ๆ ตอนเนี้ยชุดเนี้ยเดี๋ยวเราตามชุดนี้ก่อน ถ้าชุดนี้จบก็อาจจะลุ้นดีดในโครงสร้างย่อย แต่ถ้าโชคดีอาจจะดีดโครงสร้างในภาพใหญ่ได้ด้วย แต่ให้ระวังนะมันยังสามารถลงต่อได้นะสิ่งที่เราวิเคราะห์จากกราฟได้ตรงนี้ ทีนี้ตอนนี้ segment ที่สี่ลอง segment ที่ห้าอยู่ในเทรนฝั่งไหนแล้วเรา W time frame day ครับ เรามาดู time frame day โครงสร้างของราคามีการ ทิ้งตัวลงมาเป็นราคาเป็นเทรนนะเป็นหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment ห้า segment ถ้าดูในส่วนของ time frame day เนี่ย มีโอกาสครบ loop ในภาพระยะสั้นนะ ถ้าตรงนี้เป็นอาจจะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ rebound สอง ลงสาม ดีดสี่ แล้วก็ลงห้า เกิดสัญญาณ divergence ไหม อ่ายังไม่เกิดนะครับ แต่เหมือนจะเกิด hidden ในรอบของ Sto time frame day นี่ชุดนี้ ราคายก low นะครับ แต่ว่าตัว indicator ทำ low แล้วก็ในส่วนของ โครงสร้างด้านในนะครับ ให้ระวังนิดเดียว ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ย จบก็คือดีด rebound แรงๆได้ คาดหวังอย่างน้อยๆก็คือ ครึ่งหนึ่งของแถวๆโซนนี้ หรืออาจจะมากกว่าถ้าโชคดีคือครึ่งกลับตัว แต่ถ้าไม่ถึงครึ่งให้ระวังนะอาจจะเป็นโครงสร้างของ ภาพของ wave ห้าหรือโครงสร้างของ ขา C ในภาพใหญ่ที่อาจจะเป็นคลื่นหนึ่ง rebound สองแล้วลงสามอะไรแรงๆ อันนี้ให้ระวังด้วยเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่ง buy เพลินๆนะครับ หรือว่าลองเพลินๆอาจจะรอให้เบรกตรงเส้นสีม่วงตรงนี้ให้ได้ก่อน นะครับ ทีนี้พอมาดูภาพของสี่ชั่วโมง ก็ มีลุ้นฟื้นตัวได้เช่นเดียวกัน นะครับ รวมถึงหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้น กรอบในการเทรดตอนนี้ส่วนตัวก็เลยมองว่าถ้าราคานะครับ ย่อลงมา ต่อไม่หลุดตรงโซนนี้ มีลุ้นที่จะอาจจะดีด rebound แรงๆได้ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสามหนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสามหนึ่งห้าสาม นะครับ แต่ให้ระวังอย่างที่ผมบอกเคสที่มันอาจจะไม่จบก็คือ ตรงนี้อาจจะเป็นเคสที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหม ถ้าถ้าจบตรงนี้เลยก็คือลุ้นดีดไปแบบนี้เลย ก็คืออาจจะเป็นหนึ่ง rebound สองหรืออาจจะเป็น A B ตรงนี้ แต่ถ้ามันเป็นเคส none ก็คือ A B C X A อ่าถ้าเป็น none เดี๋ยวผมขอ drop ดู time frame A B C อ่ะถ้าเป็น none ก็อาจจะเป็นการดีด เพื่อลองต่อในเคสของสีน้ำเงินนะครับก็คืออาจจะเป็นเคสที่ยังไม่จบ นะครับ ก็คืออาจจะลงมาตรงนี้แล้วเด้งลงต่อมา target โซนสีน้ำตาลนะครับก็คือ ศูนย์จุด สองเก้าเจ็ด ศูนย์จุดสาม ศูนย์สี่ห้า แล้วก็ worst case เลยก็คือ ศูนย์จุดสองแปดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง แปดแปดสอง นะครับเป็นโซนแนวรับถัดมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าดูทรงของหน้างานของ ADA ภาพของ week segment ที่ห้าเนี่ยก็คือ ถ้าดู loop เนี่ยมีโอกาสที่อาจจะจบขาแรกอาจจะเป็นหนึ่งย่อย rebound สองย่อยของห้าได้แล้วก็ลงสาม สี่ ห้าของ target โซนของขาห้ายังมีลุ้นลงต่อได้ ยกเว้นว่าไซส์ตรงนี้เริ่มมีความใหญ่หรือเบรกตรงนี้ได้ ขาขาลงของ wave ห้าอาจจะเสียทรงเราก็ต้องไปดูมุมมองของเคสขาขึ้น เอามาประกอบเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นถ้าย่อย่อลงมาของขาห้า ชุดนี้นะครับ ก็มีลุ้นอยู่ อ่าตอนนี้ลุ้นก็คือลุ้นลุ้นที่จะจบเพราะฉะนั้นถ้าย่อลงมา มันอาจจะเป็นแบบเคสสีฟ้าก็ได้คือระวังนะอาจจะถ้าไม่ย่ออยู่ตรงนี้อาจจะเด้งเพื่อลงต่อมา target โซนสีน้ำตาลหรือโซนสีดำได้พอภาพขาลงยังได้เปรียบอยู่เพราะนั้น ขา buy อาจจะรอดูตรงโซนนี้กับโซนนี้เล่นรอบเด้งสั้นๆไปก่อน ส่วนแนวต้านถ้าเกิดว่าขึ้นมาไม่ผ่านตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดสาม สองหกสาม แล้วก็ ศูนย์จุดสามสาม ห้า โดยประมาณ ไม่ผ่านตรงนี้มีโอกาสที่อาจจะย่อหรือพักตัวได้ ในเคสของภาพขาลงของ ชุดนี้ที่อาจจะยังไม่จบนะครับแต่ระวังนะถ้ามันขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันมีโอกาสที่อาจจะจบแบบเคสสีส้มได้เพราะฉะนั้น ถ้าจะลงต่อส่วนตัวมองว่าไม่ควรผ่านตรงนี้อย่างน้อยตรงแนวต้านแรกตรงนี้ กรอบตรงนี้ไม่ควรเบรกขึ้นมาเลย นะครับที่จะลงต่อ นะครับส่วนถ้าขึ้นมาได้อาจจะลุ้นเคสสีส้มก็คือรอจังหวะในการย่อ buy นะครับ เงื่อนไขในการ buy เล่นสั้นๆก็คือรอดูที่โซนรับตรงนี้หรือตรงนี้ นะครับหรือรอเบรกขึ้นไปก่อนแล้วย่อขึ้นมาค่อย buy ไปเรื่อง target โซนด้านบน ส่วนขา short เนี่ยรอดูตรงนี้ก่อนนะครับถ้าไม่ผ่านมีโอกาสย่อหรือพักตัวได้ ส่วนโซนแนวต้านถัดมา ศูนย์จุด สามห้าสามหนึ่ง ศูนย์จุด สามหกหนึ่งหก ก็มีโอกาสที่อาจจะย่อหรือพักตัวได้เช่นเดียวกัน แผนคร่าวๆของตัว Ethereum มองประมาณนี้นะครับบวกกับตัวรอบของ Sto ตอนนี้สี่ชั่วโมงลงมา oversold นะครับยังไม่ได้ดีดเลยแล้วตอนนี้ดีดของหนึ่งกำลังดีดของหนึ่งชั่วโมงอยู่ นะครับถ้าดีดขึ้นไปแล้วเบรกได้ก็มีลุ้นที่อาจจะ buy ขึ้นไปได้แต่ถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสที่อาจจะย่อหรือลงต่อก็เหมือนเคสนี้ที่อาจจะลงหาสีน้ำตาลได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เบรกอย่างน้อยๆโซนเนี้ย ศูนย์จุดสามสี่ศูนย์สี่ ก็คือโซนสีแดงเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะลงต่อมาโซนสีเขียวโซนสีน้ำตาลได้ แต่ข้อควรระวังก็คืออะไรครับ ภาพระยะกลางมันมีลุ้นกลับตัวอยู่นะครับเพราะว่า segment เนี่ยถ้าเป็น segment ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่เราบอกมันลุ้น segment ดีด rebound ของหนึ่งหรือสองแรงๆได้เพราะฉะนั้นขา short ต้องระวังเคสนี้ ประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์และไอเดียในการเทรดให้กับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยได้อยู่ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีกำไรในการเทรดแบบนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ